กุญแจดอกที่ สิบเอ็ด ที่นำทุกๆคนที่ปรารถนาความสำเร็จนั่นก็คือความคิดถูกต้องเที่ยงตรง ความคิดอ่ะมันคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง ในการสร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันปรากฏเกิดขึ้นมา มันจะต้องเริ่มต้นจากความคิดเสมอ ความคิดที่จะสร้างความสำเร็จมันจึงต้องเป็นความคิดที่ถูกต้องเที่ยงตรง เพราะกระบวนการสร้างมันจะเริ่มจากความคิดคำพูดและการกระทำผ่านศรัทธาและผ่านความเชื่อของเราเมื่อเราคิดแบบไหนเราจึงพูดแบบนั้นและเราจึงลงมือทำแบบนั้น ความคิดที่ถูกต้องเที่ยงตรงจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าเรายึดความจริงที่ถูกต้อง มันก็เหมือนกับการที่เราติดกระดุมเม็ดแรกถูก แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้ผลผลิตจากความคิดที่ไม่ถูกต้อง มันก็จะนำพาอนาคตของเราไปในทิศทางที่เราไม่ต้องการ วิธีการที่เราจะต้องแยกแยะให้ออกว่าอะไรคือความจริงที่ถูกต้องเที่ยงตรงนะคะ ข้อมูลต่างๆที่เข้ามาหาเรา มันจะประกอบไปด้วยสองส่วน นั่นคือข้อเท็จจริงกับความรู้ ความรู้เนี่ยท่านนโปเลียนฮิลบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ถูกต้องเสมอไปก็ได้ เพราะความรู้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ใครบอกเรามา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนรู้มาจากใครก็ตาม หรือแม้กระทั่งคำพูดที่ว่าเศรษฐกิจไม่ดี คำพูดที่ว่าอะไรใดๆ เราจะต้องมาแยกแยะเสมอก่อนที่เราจะเลือกเชื่ออะไรก็ตาม เมื่อเราได้ข้อเท็จจริง มันก็จะต้องมาดูอีกว่าในข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยมันประกอบไปด้วยข้อเท็จจริงที่สำคัญหรือไม่สำคัญ ทำไมเราจะต้องแยกแยะข้อมูลต่างๆ เพราะอะไร เพราะปัจจุบันมันอยู่ในยุคที่เฟกนิวเยอะอะเราไม่รู้เลยว่าอะไรคือความจริง สิ่งใดก็ตามที่เราเคยยึดถือว่าเป็นความจริง ถ้ามันไม่ใช่สัจธรรม มันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ เราไม่รู้เลยว่าข้อมูลต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเรา รวมทั้งความเชื่อที่เราเคยยึดถือ ที่พ่อแม่เคยบอกเรามา นั่นคือข้อเท็จจริงหรือเปล่า ไม่ว่ายังไงมันก็คือความจริงหรือเปล่า เมื่อเรายึดถือความจริงที่มันไม่ใช่ความจริงอะชีวิตเราก็จะไหลไปในทิศทางที่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ข้อเท็จจริงประกอบไปด้วยข้อเท็จจริงที่สำคัญกับไม่สำคัญ เราจะต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าสิ่งที่เรารู้มาอะไรคือข้อเท็จจริง และเมื่อเรารู้ข้อเท็จจริงว่าอันนั้นคือความจริงแล้ว เราต้องมาแยกก่อนว่าแล้วมันสำคัญหรือไม่สำคัญ เกี่ยวข้องกับชีวิตเราหรือเปล่า มันเกี่ยวข้องกับเป้าหมายที่เราต้องการหรือเปล่ารอบๆตัวเรา มันมีเรื่องราวให้เราเสพเยอะมาก ถ้าเราไม่เลือกเลย เราจะใช้เวลาหมดไปกับเรื่องใดๆก็ตามที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้ สุดท้ายแล้วเป้าหมายที่เราต้องการก็ไม่บรรลุความสำเร็จ มันจึงเป็นเรื่องของการบริหารเวลาและเข้าถึงความจริงด้วย ความจริงบางเรื่องอะที่เราพิสูจน์แล้วว่ามันคือความจริง แต่มันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับว่าเป้าหมายของเรา เช่นถ้าเราได้ไปรู้มาว่าเฮ้ยยายคนข้างบ้านเนี่ยนะเขารวยเพราะอะไร นั่นคือความจริงจริงๆเลย เพราะว่าไปถามจากปากเจ้าตัว แต่มันสำคัญกับชีวิตของเราหรือเปล่า นี่แหละคือสิ่งที่วดีบอกคุณว่าให้เราต้องแยกแยะด้วยว่า เมื่อมันเป็นข้อเท็จจริงที่เรารู้แล้ว แล้วมันสำคัญหรือมันไม่สำคัญกับเรา เมื่อเราสามารถสกรีนสิ่งที่มันเกี่ยวข้องเฉพาะตัวเราอะ เราจึงสามารถจะทิ้งเรื่องราวข้อเท็จจริงหรืออื่นๆที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเราได้ เมื่อเรายึดความจริงว่าตอนนี้ฉันต้องการประสบความสำเร็จ ฉันกำลังทำสิ่งสิ่งนี้อยู่ ฉันยังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะฉันทำมาตั้งนานแล้ว อะไรที่ฉันยังทำแล้วมันยังไม่สำเร็จสักที ดังนั้นข้อเท็จจริงที่คุณจำเป็นจะต้องรู้นั่นคือกลับมาวิเคราะห์ตัวเอง กลับมาเรียนรู้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่าที่ฉันยังทำได้ไม่ดีพอ มันยังมีส่วนไหนที่ฉันจะต้องพัฒนาปรับปรุง ฉันควรจะไปเรียนเพิ่มเติมอะไรส่วนไหนบ้าง มีนิสัยอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ฉันจะต้องขัดเกลาตัวเอง นี่แหละคือข้อเท็จจริงที่เราจะต้องเข้าถึงความจริงเหล่านี้ให้ได้ และสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่สำคัญในการที่ทำให้เราเข้าสู่เป้าหมายที่เราต้องการ คีย์สำคัญของความจริงที่เที่ยงตรงคือเราจะต้องยึดถือความจริงที่มันเป็นของจริงอะและมันจะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของเรา ถ้าโทมัสเอดิสันน่ะเขาไม่แยกแยะเขาไม่โฟกัสอะคำว่าโฟกัสคือมุ่งเฉพาะแต่เรื่องที่ตัวเองต้องการจะทำ ถ้า โทมัสเอดิสันเขาไม่แยกแยะ ว่าสิ่งใดเกี่ยวข้องกับเขาหรือสิ่งใดไม่เกี่ยวข้องกับเขา แล้วโทมัสเอดิสันที่เป็นผู้คิดค้นหลอดไฟเนี่ยเขายังไม่หมกตัวอยู่กับการทดลองของเขา แต่เขายังคงไปคบค้าไปเม้าท์มอยคนข้างบ้านด้วยการเอาเวลาที่มีค่าไปสนใจเรื่องราวอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของตัวเองวดีถามว่าโทมัสเอดิสันเขาจะสามารถผลิตคิดค้นหลอดไฟได้ไหม ทำไมเราจึงต้องเข้าถึงความคิดที่ถูกต้องและเที่ยงตรงเพราะอะไร จุดเริ่มต้นของการสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนั่นมาจากกระบวนการของการคิด กระบวนการของการคิดเราจึงต้องเลือกสรรเฉพาะสิ่งที่มันถูกต้องเที่ยงตรง สิ่งที่มันเกี่ยวข้องเป็นวัตถุดิบทางความคิดที่มันเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเพื่อทำให้เราบรรลุเป้าหมายเท่านั้น ดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่ไม่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์หรือที่เกี่ยวกับเป้าหมายเราตัดออก เขาเรียกว่าโฟกัส เมื่อเราสามารถตัดสิ่งที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายเราออกไปจนหมด เราจะเหลือเฉพาะความคิดที่มันเป็นโฟกัสของเรา ที่เรามุ่งมั่นตั้งใจจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ ใครก็ตามที่สำเร็จ เขาจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือมีโฟกัส ถ้าเป้าหมายของเราเปรียบเสมือนนิ้วโป้ง ในแต่ละวันเราก็เอาเวลา มาใช้นิดนึงกับเป้าหมาย มาทำในสิ่งที่เราจะต้องทำนิดนึง แต่นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย คือเวลาที่เราใช้กับอย่างอื่น เช่น ไปสังสรรค์กับเพื่อน ไปดูหนังฟังเพลงช้อปปิ้ง ไปเมาส์มอย ไปสนใจเรื่องของคนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง แล้วก็ไปทำเรื่องใดๆก็ตาม ถามว่าถ้า เวลาที่เรามีทั้งหมดอะเปรียบเสมือนกับนิ้วห้านิ้วของวดีเนี่ย แล้วเป้าหมายนั่นคือเวลาที่วดีทำเพื่อบรรลุเป้าหมาย มีแค่นิ้วเพียงนิ้วเดียวคือนิ้วโป้งแต่อีกสี่นิ้วอ่ะคือเวลาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเป้าหมายเลยว่าสิ่งที่วดีสละเพื่อเป้าหมาย มีแค่เพียงนิ้วโป้งนิ้วเดียววดีจะสามารถบรรลุเป้าหมายได้ไหมไม่ได้เพราะโฟกัสมันไม่มีฉันต้องการสำเร็จฉันต้องการร่ำรวยแต่ฉันไม่ได้แบบว่าโฟกัสเป้าหมายฉันยังคงให้เวลากับการเมาส์มอยการดูหนังช้อปปิ้งมันจึงไม่เกิดการโฟกัสดังนั้นการที่เราแยกแยะความคิดว่าเฮ้ยความคิดไหนที่มันถูกต้องเที่ยงตรงและเกี่ยวข้องกับเป้าหมายมันจึงเป็นเรื่องสำคัญความคิดที่มันถูกต้องเที่ยงตรงอ่ะมันเป็นเรื่องที่บางคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองคิดถูกหรือคิดผิดวดีจะยกตัวอย่างเหมือนในหนังสือนะคะท่านนโปเลียนฮิลบอกว่ามีนักศึกษาแพทย์เวลาที่นักศึกษาแพทย์เขาเรียนโรคนั้นโรคนี้ก็มีนักศึกษาแพทย์บางคนที่พอเรียนแล้วเริ่มอินพอเริ่มอินแล้วเกิดการเสนอแนะตัวเองจิตปรุงแต่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโรคนี้เฮ้ยฉันเป็นโรคนี้หรือเปล่าวะพอนักศึกษาแพทย์ได้เรียนเรียนไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโรคนี้เหมือนกับจะเป็นทุกโรคเท่าที่เรียนมาร่างกายจะเป็นอะไรต่อเมื่อจิตเสนอแนะตัวเองว่าเป็นถ้าจิตไม่เข้มแข็งมันจะเกิดการปรุงแต่งที่พอเรารับรู้อะไรเข้ามาผ่านทางประสาทสัมผัสทั้งห้าพอนักศึกษาแพทย์เรียนเรียนไปโอ๊ยอันนี้มันก็ใกล้เคียงฉันก็เริ่มที่จะแบบมีอาการแล้วก็เริ่มปรุงแต่งแล้วก็เริ่มเสนอแนะตัวเองว่าเฮ้ยฉันเป็นอันนี้แน่เลยในแต่ละปีเนี่ยมีคนที่เป็นโรคเขาเรียกว่าเหมือนกับโรคจิตที่คิดไปเองอะ โรคไฮโดรไฮโดรโฟเดียอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คนที่เป็นโรคเนี้ยเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยนะตัวเรานี่แหละที่เป็นคนบอกว่าเราจะเป็นโรคนั้นโรคนี้หรือเปล่าจิตใต้สำนึกอ่ะเขาก็มีหน้าที่รับคำสั่งจากเราเมื่อเราบอกกับตัวเองเรารู้สึกว่าเราเป็นอะไรอ่ะจิตใต้สำนึกเขาจะรับคำสั่งเขาจะดึงดูดเหตุการณ์และสถานการณ์เพื่อก่อให้มันเป็นรูปเป็นร่างแบบเดียวกันกับที่เรารู้สึกที่เราคิดจึงมีหลายเคสมากๆเลยที่คนไม่ได้เป็นอะไรเลยนะสุขภาพดีแต่เมื่อเราได้รับจากสิ่งอื่นๆมาว่าโรคนั้นโรคนี้อะไรใดๆไปฟังคนนู้นคนนี้คนนั้นมาแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เขาพูดถึงนักโทษที่ถูกปิดตาทำเสมือนหนึ่งว่าจะเอาไปตัดคอเอานักโทษไป วางอยู่ตรงแท่นประหารให้น้ำแข็งตกลงมาโดนคอนักโทษชายก็คือมองไม่เห็นคือถูกปิดตาไว้เมื่อน้ำแข็งหย่อนลงมาโดนตรงคอปุ๊บ ก็มีน้ำอุ่นหยดลงมาเสมือนกับว่าเป็นเลือดสรุปความจริงคือในการปิดตานักโทษคนนั้นสิ่งที่หย่อนลงมาไม่ใช่ใบมีดแต่เป็นน้ำแข็งที่มันแข็ง สิ่งที่มันหยดลงมาไม่ใช่เลือดแต่เป็นน้ำอุ่น นี่คือข้อเท็จจริง เมื่อจิตรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบไหน มันจะสั่งร่างกายให้เป็นแบบนั้น พอนักโทษชายคนนั้นอะถูกเอาไปอยู่ตรงแท่นประหาร มันก็จะต้องถูกตัดคอแน่ๆเลย เขาก็คิดแบบนี้ และเมื่อมีอะไรแข็งๆมาโดนที่คอเขา เขาก็คิดว่าเขาโดนมีดฟันมาที่คอ และประกอบกับมีน้ำอุ่นที่ค่อยๆไหลลงมาอุ่นๆ เขาก็คิดว่าเลือดเขาออกมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือนักโทษคนนั้นตาย เราอย่าล้อเล่นกับความคิดที่ถูกต้องเที่ยงตรง แค่เพียงเราคิดผิด โดยที่เราไม่รู้ข้อเท็จจริง มันนำพาชีวิตไปในทิศทางหนึ่งเลย นักโทษชายเขาไม่ได้ตายเพราะถูกน้ำแข็งลงมาฟันคอ แต่เขาตายเพราะจิตของเขาสั่งว่าเขาตายแล้ว จิตของเขาปรุงแต่งและสั่งว่าเขาตายแล้ว เพราะจิตเขาคิดว่าไอ้น้ำแข็งแข็งๆที่หล่นลงมาฟันคอเขาอ่ะ มันคือมีด และไอ้น้ำที่มันหยดลงมาอุ่นๆ มันคือเลือดของเขา คุณเห็นไหมว่าความคิดที่ถูกต้องเที่ยงตรงมันสำคัญแค่ไหน ในการใช้ชีวิตปัจจุบัน เราจำเป็นที่เราจะต้องมีความคิดที่ถูกต้องเที่ยงตรง ที่เราจะต้องหาข้อเท็จจริงให้กับตัวเอง เพื่อเราจะได้ยึดความจริงที่ถูกต้องโฟกัสเฉพาะเป้าหมายที่เราต้องการจะไป และเราจะไม่ไปสเปะสปะกับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่เป้าหมายของเรา และข้อที่สองก็คือเพื่อป้องกันการที่เราถูกสะกดจิตจากสภาพแวดล้อมภายนอก ก็คือการที่ใครๆพูดกันแล้วคุณเชื่อ และรับเอาข้อมูลนั้นเข้ามาว่านี่คือความจริง อย่างเช่นคำพูดที่ใครๆพูดกัน เศรษฐกิจไม่ดี คำพูดที่บอกว่าชีวิตอยู่ยาก ชีวิตโหดร้าย ต้องสู้ชีวิตตอนนี้เจอชีวิตสู้กลับ นี่คือการที่ถูกสภาพแวดล้อมสะกดจิตทั้งสิ้น การที่สภาพแวดล้อมสะกดจิตเรา เขาไม่ได้ตั้งใจจะสะกดจิตเรา เขาอาจจะพูดขึ้นมาจากประสบการณ์ของเขา แต่พอมีคนมากมายหลายๆคนมาพูดอ่ะ มันจึงรู้สึกว่า เฮ้ย น่าเชื่อถือ แต่สิ่งหนึ่งที่วดีอยากจะให้คุณยึดไว้เสมอ นั่นคือโลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอก โลกภายในความคิด ภายในจินตนาการ และภายในจิตใต้สำนึกของคุณ มันจะสร้างสรรค์สิ่งที่มันอยู่ข้างใน ภาพที่คุณรู้สึกกับตัวเองภาพที่คุณเห็นข้างใน ในจินตนาการของคุณ มันจะถูกฉายออกมาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกที่คุณเห็นด้วยตา จุดตั้งต้นของความคิด มันจะนำพาผลลัพธ์ไปในทิศทางที่ต่างกัน ถ้าจุดตั้งต้นที่ถูกต้องเที่ยงตรง มันจึงนำพาเราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องแยกแยะ อะไรคือความคิดที่ถูกต้องเที่ยงตรง หนึ่งคือคุณจะต้องแยกแยะข้อเท็จจริงก่อน สองก็คือคุณจะต้องดูก่อนว่าแหล่งที่มาของคนที่พูด เขามีความน่าเชื่อถือแค่ไหน และสามคือฟังหูไว้หู เพราะถ้าสมมติว่า สี่ห้า คนหลายๆคนพูดแล้วเราจะยึดนั่นนั่นคือความจริงก็ไม่ใช่ ถ้า สิ่งนั้นคือความจริง แต่มันทำให้ชีวิตของเราแย่ลง คุณต้องทิ้งความจริงนั้น ดังนั้นวิธีการที่เราจะดูว่าอะไรคือความจริงที่ถูกต้องเที่ยงตรงอ่ะหนึ่งคือคุณจะต้องแยกแยะ และมากกว่านั้นคือไอ้ความจริงที่คุณคิดหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันคือความจริงอ่ะ มันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือเปล่า ถ้ามันไม่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น อย่าเชื่อ อย่าเชื่อเด็ดขาด